สวัสดีครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับต้องเคยเจอปัญหานี้นะครับก็คือเครื่องนะครับคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานไม่ว่าจะเป็น PC หรือโน้ตบุ๊กนะครับเครื่องจะขึ้นจอฟ้านะครับหรือว่าเวลาเล่นเกมแล้วจอฟ้าเราไม่รู้ว่าตัวไหนเสียหรือชิ้นส่วนตัวไหนเสียวันนี้ผมจะมาสอนนะครับผมใช้โปรแกรม test นะครับโดยการดาวน์โหลดนะครับผม เข้าไปใน Google นะครับแล้วก็พิมพ์ดาวน์โหลดนะครับจะเป็นโปรแกรมนะครับผมชื่อว่านะครับ Burn Test นะครับผม นี่ครับชื่อโปรแกรมว่า Burn Test นะครับเราพิมพ์ใน Google เลยก็ได้นะครับว่า Burn Test นะครับผม นี่นะครับ Burn Test นะครับพอเราพิมพ์แบบนี้ขึ้นมานะครับก็จะอยู่หน้านี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปนะครับผมจากนั้นให้เราทำการดาวน์โหลดตัวฟรีนะครับตัวนี้นะครับ นี่คลิกเข้าไปครับ พอเขาดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมครับพอเราคลิกเข้าไปดาวน์โหลดตอนนี้มันจะ auto กับ Windows อยู่แล้วนะครับผมให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับมันจะมีเวอร์ชันเห็นไหมผมใช้เป็นV9.2 นะครับคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ครับ พอเราคลิกดาวน์โหลดนะครับตัวโปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับผม ใช้งานง่ายปลอดภัยนะครับ เอาไว้ test นะครับบางทีคอมเราขึ้นจอฟ้าเนี่ยมันหาสาเหตุไม่ได้เล่นเกมแล้วจอฟ้าหรือเล่นเกมแล้ว blue screen หรือว่าดูหนังฟังเพลงแล้วจอฟ้าเนาะหลังจากที่เราโหลดแล้วนะครับเรา double click ขึ้นมาติดตั้งได้เลยนะครับกด run ครับผม อันนี้ผมพับหน้าจอไปเลยนะ กด yes ครับ กดติ๊กตรงนี้ครับผม กด next ครับ กด next ครับ กด next ครับกด install นะครับผม เครื่องก็จะทำการติดตั้งนะครับ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับเป็นแนวทางในการตรวจเช็คนะสำหรับใครที่แบบมันมีปัญหานะครับผม จากนั้นผมจะกดติ๊กเครื่องหมายถูกออกให้หมดนะครับกด finish ครับจากนั้นโปรแกรมจะโดนติดตั้งมานะครับเห็นไหมครับนี่นะครับเป็นโปรแกรม Burn Test นะเรา double click ขึ้นมาครับผม นะครับกด yes นะครับ เขาก็จะ run ตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับเป็นโปรแกรม Burn Test นะครับตัวนี้นะเห็นไหม คอมผมช้านิดนึงนะครับ รอสักครู่ พอขึ้นมาแบบนี้เรากด continue ไปนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราขยายหน้าจอให้ใหญ่ได้นะตรงนี้เนี่ยเราด้านล่างนะครับถ้าเราจะ test พวก CPU พวกปรินเตอร์ต่างๆหรือการ์ดจอเรากดบวกขึ้นไปนะครับผมกดบวกขึ้นไปมันจะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับผม ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับถ้าเราไม่ใช้เราก็กดตรงนี้นะครับมันจะมาอยู่ด้านล่างตรงนี้คอมผมไม่มีการ์ดจอนะผมก็เลยไม่กดไป test นะผมจะ test ตัว CPU นะครับ 2D นะครับผมคือ chipset นะครับฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วก็ซาวแรมนะครับผมเรา test ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ผมจะปรับเป็น100เวลาผม test นะครับผมจะปรับให้มัน run ที่100เลยนะครับผมในลักษณะนี้นะครับ นี่นะพอ run 100นะครับปุ๊บแบบนี้นะครับ100หมดเลยนะ ตรงนี้ก็คือนาทีนะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าจะให้เขา run กี่นาทีนะ ผมจะให้เขา run 15 นาทีนะครับผมกด go ตรงนี้ได้เลยครับผมแล้วกดโอเคครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะทำการ run โปรแกรมนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโค้ดนะครับผม error นะโค้ดตรงนี้นะครับ ถ้ามันมีอาการ error ออกมาเขาก็จะแจ้งนะครับ ว่าตรงไหนที่ error นะครับ RAM error หรือว่า sound หรือว่า hard disk นะครับผมถ้ามัน error เขาก็จะมีแจ้งถ้าไม่ error ก็จะเป็นสีเขียวถ้า error จะมีสีแดงนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผม